กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับซองสะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮามาแต่หาเห็ดกับพ่อใหญ่จอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนอยู่ซ่านหน่อยนะพี่น้อง ยายจื่นเจ็บแอวซะพี่น้องเพิ่นเลือกเห็ด อันที่เป็นธงเป็นธงนี่คือธงมะกอกเด้อพี่น้อง
แม่เอาถิ่มได้เฮ็ดอันนี้นะมันแกงใส่กันหลายมันก็ขม
อะ บ่โอ้ถ้าแม่เอาถิ่มพี่น้อง
นี่ก็เป็นตะกินมันลังมุมเลยให้ถิ่มแล้วมันหยาบ
สนี่นะเอามาจนเบิดจักมุมบ่มุม
โอ้
ดึงผาดมา
ย จะเอาในนี่มันจะตายอึดสิยากไปหาไก่ยังหา
<laughs>
หาดำเดิน
เออ
อยากไปหาไก่ไปหาเบิ่งเนี่ยหัวไม่เสือกมัน
แม่นแม่แม่น แม่นแม่นความเจ้า มันเสียมาแกงอ่ะนะพี่น้องเอ้ย
ปรัสนีลังเฮ็ดก็มีให้จื้น
เนยกับฮุบใส่พวกเนยจับลงเสือก
น้อง ตอนนี้กำลังล่างเฮ็ดกับแม่ใหญ่จื้อพี่น้องเอ้ยเฉพาะอันที่ว่าบ่ได้ปาดตีนก็มีหลาย
เออลูกหลานฮุบใส่น้ำ
โอ้ย ร้านเราหลายเลยมีแต่ผู้เฮ็ดซอยพี่น้องเอ้ย
อืม ไปถ้าไปลูกย่างไปไปลูก
ยังบ่แล้วจักเสือเด้อ
ซอยหัก ซอยหักซอยบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ถ้าไม่อยากจื้นปลาหากับปลาสนีน่ะพอได้กิน
แบบนี้ก็ บ่ไหวเด้ ก่อนสิได้กินก็ต้องไปหาแต่ตี 4พี่น้อง คันไปช่วยๆนี่บ่ได้กิน
แต่ตี 4ก็บ่มีดอกแถวหน้าเฮา
เขาเยื่องเบิด
ที่มีไปจ้ายัง
อืม
ไม่ใหญ่จืดนะไปถือแต่เขาเจ้าเยื่องเบิดอ่ะ
ไปใส่ก็บ่มี
บ่
ตกลงนะ
พอเขาตื่นมาเห็นไผ่คมเขาเจ้าเต็มอยู่แถวป่า
อื
เป็น10 ไผ่นะแม่
ม ปลาลุงกับป้าพ่อใหญ่จอยนะไปทางหน้าโคกบ่
แม่น
แม่ใหญ่นะไปทางนี้
แม่น
อ๋อ
แต่ผู้ชมต้องเบิ่งคลิปซะนี่แหละสิฮู้ว่าซะนี่ไปเช้าหรือไปสวย เฮ็ดสิบ่เห็นหง
ก่อนน้องนะลูกทำเขาพัดบ่ คือประเทศใส่จานนี่แหละอาจารย์ใหญ่ๆนะลูก มันตักแล้วมันก็เหี่ยแต่ว่า
ฮะเดี๋ยวมันดอกงามๆตกตะมา
นี่ มันเนี่ยแม่งสึกเน่าของบอกโอ้ยขาด ขึ้นลายชื่อบ่ได้เลย คือบ่เห็นเน่า หนึ่งให้เด็กน้อยอยากกินน่ะ
มีใหญ่บ่กินบ่
โอ้ยสินะกินอยู่
อยากกินนะ
อืม
มีแต่อัน แต่ขี้ดินพี่น้อง เพราะว่าอันพ้นตกแล้วขี้ดินพกใส่
แม่น
ก็เลยบ่อยากงามปานใดพี่น้อง
ฝนแห้งเกินเนาะป้าด
แม่
แค่ได้ก็แห้งโพดโพเลยฝนน่ะ บางคนก็เดือนสี่ก็บ่จักอยู่ว่าเดือนสี่เลย ป่านกันไห้กันนาก็ถึก เห็นฝนตก
แต่ว่ามันฝนตกไปตาหาวนะพี่น้อง
อืม
ฝนตกเมื่อวานในน้ำเต็มไห่เต็มคันแต่คือย่ำนันเดือน7เดือน8นะ
แม่น
ฝนกระตกงามเนาะแม่ตกอย่างเดียวเลย ตกแต่บ่ายสอง จนหอมแมลง
จนฮอด8 โมงเช้า8 โมงกลางคืน
แม่น้องแก้บุ้มจะแข่งพ้นเมื่อมาเมื่อวานนะพี่น้อง ตอนมาน่ะก็แดดแจ้แดดแจ่งพี่น้องแป๊บเดียว พ้นก็มาเลย
ป้าสอนเฮ็ดเป็นไงจื้นกับปลาสนีพี่น้อง
อย่าบังกล้องสิลูก ไปนะ
ป้า
ฮะ
ยังบินหัวกดตา
อื
เดี๋ยวเอาหมอมาเลยจ้า
เอาหมอมาให้ปลาสนีเลยนะผู้หมอแกงตัวอันอ้อลงวัดมาสั่น อืม เอาแม่เอาให้
ไปกินแล้ว
อืมล้างจากน้ำเลยแม่สีน้ำหาน้ำแล้วสิ
สีน้ำหาน้ำ
เออหลายน้ำอยู่
ดินลายอะนะเอาก็เลยต้องล้างให้มันแบบ
ฝนตกแบบ
ลายเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
ว่าคอนมันก็นอนตามดินเนาะฝนตกเลยขี้ดินมันกระเด็นขึ้นไปพี่น้อง
เฮ็ดบดกับบ่เฮ็ดบดแท้ดอกพี่น้องเฮ็ดเสือกน้ำก็มีเฮ็ดติ๋วก็มี
สนี่เก็บหาเลยพี่น้อง
คนเฮ็ดหยังกันมี
เห็นบ่อนได้เขาก็เก็บ ก้อนฟอมหวยอันที่แม่เคยบอกกันหน้านะเลยหน้าแม่ทูนไปเบิ่งเลย
กินมาเลยครับสิปอดกินมา เบิ้งเบิ้ง
แบบว่ามันอยากแข็งโพดนะคอน
อืม
บ่มี
มันเผ็ดแต่ว่า
ไผ่ก็ยังดับอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมาอยู่ไผ่กันนะ
ไฟดับ อันนี้สิเป็นหม้อต้มอึ่งพี่น้องเอ้ยสนี่ใส่อัน นั้นน้ำ ใส่ใบกระโดนน้ำพี่น้องให้มันนั่นเปื่อยเขาใส่ใบกระโดนน้ำมันสิเปื่อยไว นี่ น้องแก้บุ้มก็นั่งรอถากินอึ่งพี่น้องเอ้ยลานสาว หัวขาเอาใส่ลอยๆ
เออย่างใส่ตัวสินไข่ลืมใส่เลย
ป้าลุง
เรียบร้อยลาย
เห็นยังนี่ลูก
อันน้องไอคิวค่ะ
โอ้นั่งคุมกคุมกอยู่
นั่งทากินต้มอึ่ง้
โอ นั่งทา นั่งเผาอันต้มอึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
กินไข่มัน
น้องไอคิวบ่ต้องกินแล้วอึ่งนะ พอโตไอคิวคืออึ่ง
นี่
ขาสั่นๆคืออึ่งน้อย
ฉัน นี่ได้ชื่อแล้ว
น้องอันนี้ยิ้มหวานมึงดูค่ะ อันนี้ยิ้มหวานดู
มือมันเลยนี่
เย้ยให้น้องหยอกแน่ ร้านสาวกำลังเต็มสับลาบ
เฮ็ดอะไรบ่
แม่ใหญ่จื้น
ค่ะ
ป้าแต่แม่ใหญ่จื้นกำลังสิแกงพี่น้องเอ้ยนี่โอ้พี่น้อง สิได้กินแล้วจ้า เด็กๆ Happy birthday to you ปุ่นน้องไอคิวก็ได้ ป้าแต่พี่น้องน้องตาลก็ได้ แกะเสือลุยเลย
ได้หมดไอ้ป้า
น้องคิว
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
คิวเอ้ยเอ๊ะเต้คิวคิวสีเดียวกับแม่เลยคิวนะสีเดียวกับแม่เลย
สีดำมากกว่า <laughs> หายากจ้ะพี่น้อง
<laughs> บ่ได้ตากแดดบ่ได้เอาดอกป้าเขาจะมาขายที่นอนพี่น้องที่นอนสมังงามแท้ เขาก็บอกขายหายแล้วเนาะ <laughs> พออันเนยอยากได้ที่นอนอัน500มีบ่ว่าซั่นเขาเจ้าเฮาบ่จอดให้ซ้ำ หาก็ได้หลายสอบเติบพี่น้องเอ้ย พอใหญ่จ้อยก็น้องตาลกำลังงาน พันมันเตรียมสิไปปลูกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งแห้ง ตกเมื่อวานนี่ ตกตั้งแต่เว้นๆจนว่าค่ำ น้ำจนเต็มไห่เต็มคันพี่น้องเอ้ย เฮากับสิพาไปปลูกตอนฝนตกนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้กำลังพันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ พอเมื่อวานมันไผ่ก็ยังดับอยู่พี่น้องเอ้ยไผ่บ่มีบ้านสนีนะ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ ตอนนี้ก็ ไผ่ยังบ่มาอยู่พี่น้อง พอน้องอันเนยเห็นยังเนาะนะ
เป็นบอล
พาสวมเพิ่น น้องตาลเพิ่นก็ซอยพ่อใหญ่จ้อยพี่น้อง อึ่งเฮาก็บ่ได้ไปเยี่ยงนำเขาดอกพี่น้อง เพราะว่า ค่ำมาอะไรตาตัวเองบ่ค่อยอยากเห็นหุ่งปานใดเฮาย้านงูย้านแง้วเฮาก็เลยบ่ไปเมื่อคืน ไปก็ บ่พอได้ดอกสิได้แล่นแต่นำก้นเขาหั่นแหละพี่น้อง ก็เลยบ่ไปก็เลยนอนซะเมื่อคืน
น้ำจะโค้งน้ำ
ว้าว
ฮะ เจ้าโค้ง
น้ำซาวโค้งพ่อบอกน้ำซาวโค้ง
มันก็ไม่หาตอนมันก็บอกเจ้าโค้งก็ 100 เมตร
ว่าพื้นน้ำบักจาบพี่น้องเอ้ยสิไปใส่อะนะ สิใส่ซ้ำห้าวกับพ่อพี่น้องสิเอาไม้ติ้วใส่น้ำ
สี่โค้งก็ 200
พอได้บังงัว อิหยังกะแพงพี่น้องเอ้ย
พัง ละสี่โค้งเฉลี่ยไว้
สำนี้ก็บื้อบืนใส่จนว่า
สี่
บ่มีเงิน
เป็นแปด
บื้อบืนใส่อยากได้สวนคือหมู่
พังละแปด
<coughs>
เฉลี่ยพังละแปด
หญ้ากะซ้ำสิป่งเนาะ ของม่วงหล่นเต็มเลยพี่น้องเอ้ย กล้องเฮาก็วืบไปวืบมาจักอีหยัง ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกไผเวียกมันพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พอยายจ้อยกับมันยายจืดเนี่ยโพดโพว่าเพิ่นแต่คือเพิ่นบ่อยู่บ่นอนเนี่ยนะพี่น้องเมื่อคืนนี่นะ แม่ยายจืดน่ะสิไปหาเฮ็ดตั้งแต่10 โมงกลางคืนว้ายว่านอนก่อนว่ะให้นอนก่อน นอนไปนอนมาบัดสงสัยเพิ่นสิไปนำหลังหมู เขาเยื่องเบิดเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย
ไปแต่ตี 4
ตอนนี้กำลังอันแส่น้ำเปล่าหรอกพี่น้องเอ้ย กำลังเสิร์ฟลำมันกับพญาจอยน้องตา
อู้น้ำตาลเลย
มีแต่ถอยรถมาใส่รถเอาเข้าไปจับ แล้วแต่เที่ยวไปเยอะ
<laughs>
ตาตาบอดนะ เข้าตา
มานะบ่
เติมน้ำ
มาละมาละเปิดได้แน่แม่
เติมน้ำกินกาแฟเนี่ย ที่ผมกินกาแฟเดินสายได้บาท
เด็กได้นี่
นั่นแหละยังวะ
มาแล้ว
เมื่อวานเราเคยจอดไปจอด
มันไพ่มากเลย เปิดได้ก่อน กินข้าวก่อนจะเห็ดต่อนะ
เอาผ้าเข่ามาในทากินเข่าได้เลยนะ
เขียวเบิ่งแน่เขียว
ถูกหนักตายแท้กี่
โอ้ยอยากได้ดังใจตอนนี้ก็เฮ็ดสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เอาหายได้เลยนะบน เอาถั่วเข้ามาลูกถั่วเข้ามา
กินแกงเห็ดแล้วก็ต้มอึ่งพี่น้องเมนู
คือแม่ไข่ให้เล็กน้อย อย่าเห็ดเปื่อนนะลูกนะ
ความแซ่บความนัวนี่ที่หนึ่งเลยจ้า
จ้า
แม่ใหญ่จื้นเป็นคนลงมือแม่ใหญ่จื้นมานั่งมานั่ง
สบายดีป่าลุงจ้า
จ้ากินข้าวลูกละ
แซ่บและจ้าไข่อื่น
บายพี่น้องจังหน่อยจังก่อนยังแข็งอยู่
ยังแค่ แม่ใหญ่จื้นยังแค้นอยู่ว่าซั่นคลิปนี้ฮะก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดี